เป่า คาถา
พระเจ้าใหญ่เหมือนเดิมนะครับเราทำเหมือนเดิมเนื่องจากโควิด นะครับ
ญาติพี่น้องและท่าน ผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมถวายน้ำสงฆ์ เจ้าวาดประจำปี 2566 ในปีนี้ทุกท่าน ในส่วนนั้นหลังจาก ได้นำถวายกับพระเดชพระคุณ
สมบัติส่วนตัวนะครับจะมีความชิบหายนะครับ เนื่องจากทางท่านพระบุรุษ ได้สาปแช่งไว้นะครับ ท่านได้ตั้งใจมอบสิ่งของเหล่านี้ไว้เป็นสมบัติของหมู่บ้านชุมชน ของ เดี๋ยวทำทะเบียนเก็บพระแป๊บนึง นะครับ ทำทะเบียนเก็บพระเครื่อง
ขอบคุณมากมายค่ะ
วันนี้ที่วัดคลองค้ามี งานสรงน้ำพระอะไรครับผม
เป็นประเพณีที่ทำสืบต่อกันมาครับเป็นการสรงน้ำพระคำตันซึ่งเป็นพระคล้ายๆพระกรุของวัดศรีมงคลนะครับ
เป็นพระทองคำเหรอครับ
เป็นเนื้อประมาณ3อย่างครับจะมีเนื้อ
ครับขออนุญาตนำเรียนยอด
ทองคำ เนื้อเงิน
บุญบูชาผ้าไตรถวายพระสงฆ์
เนื้อนอแรดครับ
แล้ววันนี้ชาวบ้านมาก็มาสรง
นะครับ ยอดแรกที่ได้นำเรียนไว้นะครับอยู่ที่
น้ำหลวงพ่อคำตัน เพื่อเป็นสิริมงคล
6,030 บาท
ใช่ครับจะทำทุกปีนะครับและทุกปีก็จะเป็นแบบเรื่องเล่าต่อกันมาก็คือว่า
ตอนนี้มีผู้ใจบุญนะครับ ร่วมทำบุญบูชาผ้าไตรถวายน้ำสงฆ์
ฝนจะต้องตก
เพิ่มเติมมาอีก
วันนี้ก็ตกจริง
ปีที่แล้วก็ตก
1,660 บาทเป็นยอดรวมทั้งหมดนะครับ
ๆตกครับตกเหมือนกันเป็นอาถรรพ์เหมือนกัน
อ๋อ
ที่เป็นความเชื่อของผมนะที่ผมเคยสัมผัสมาแล้วก็เจอมาจริงครับ
7,690 บาทครับ
และชาวบ้านแถวนี้ก็มีความเชื่ออะไรกับหลวงพ่อคำตันไหมครับ
7,690 บาทครับ คณะกรรมการวัดศรีมงคลก็
มีครับก็คือน้ำมนต์ที่
น้อมรับด้วยศรัทธาศรัทธ
เอารถท่าน แล้วก็จะเอาน้ำมนต์ที่หลังจากการเก็บพระเข้ากรุแล้ว ก็จะเอาน้ำมนต์กลับไปที่น้ำมนต์ที่รดน้ำท่านนะครับ เอากลับไปบูชา แล้วก็เอาไปรดตามบ้าน
การรดน้ำหลวงพ่อคำตันเนี่ยจะมีทุกวันเวลาใดบ้างครับ
เป็นเดือน 6นะครับ เดือน 6
ทุกเดือน 6
ใช่ครับ เดือน 6คือต้นเดือน 6
หลวงพ่อจะเอาออกมาให้ชาวบ้านคลองคล้าได้สรงน้ำกันทุกๆปี
ใช่ครับทุกปีครับ